สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 มกรานะคะ ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ยังอยู่ในช่วงฤดูการแข่งขันกีฬา นะคะ ถ้าเป็นพูดถึงเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะป้านาถจะมีเหรียญออกมาจำหน่ายนะคะ ถ้าไปดูย้อนดูในเฟซ เก่าๆของป้านาถจะมีเหรียญกีฬาของกรมธนารักษ์เกมของโรงกษาปณ์เกมนะคะ แต่ปีนี้ 2 ปีที่ผ่านมานี่ไม่มีการแข่งขันกีฬาค่ะ ป้านาถก็ไม่มีเหรียญ กีฬาใหม่มานำเสนอนะคะป้านาถขอนำเสนอขอพูดคุยเรื่องเหรียญ ให้ชมนะคะ ให้ชมเหรียญกีฬาเหรียญกีฬาเก่า เหรียญกีฬาที่ผ่านมาปีสุดท้ายที่ป้านั่นมีนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ แจกกรรมการค่ะ แจกกรรมการ อันนี้ธนารักษ์เกมนะคะ ธนารักษ์เกมเหรียญของกรมค่ะ อันนี้กีฬากรมกีฬาภายในกรมธนารักษ์อะค่ะ อันนี้เป็นเหรียญกรรมการ จะเป็นทองแดงพ่นลมดำพ่นทรายพิเศษนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกแบบสวยมากค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมค่ะ แล้วปีนี้มีเป็น สีเป็นโปรแกรมเนี่ยค่ะ สวยนะคะ ธนารักษ์เกมปี 2019 ค่ะ 2019 201 2 2020 และ 2021 เป็นไม่มีค่ะ ไม่มีการแข่งขันกีฬานะคะ ด้วย สถานการณ์โควิดอะค่ะ งดการแข่งขันกีฬาเหรียญจึงไม่มีนะคะ เหรียญไม่มีนะคะ ปีนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญกรรมการนะคะ สวยมากนะคะ มีกล่อง เนี่ยค่ะ มีบรรจุในกล่องสวยมากค่ะ บางท่านเอาไปส่งเกรดได้เลยนะคะ มีค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นเหรียญทอง เนี่ยเป็นเหรียญกีฬานะคะ ที่อันนี้ที่ผู้ที่ได้รับเหรียญทองค่ะ ชนะการแข่งขันนะคะนี่ค่ะสวยเนาะเหรียญทองสวยมากค่ะ เขาทำแบบนะ กรมทำเหรียญออกมาคือสวยอะค่ะ เสียดายจังเลย2 ปีนี้ป้านาถไม่มี จริงๆป้านาถมีมาตลอดเลยนะคะ เพียงแต่เนี่ยค่ะ จากการสถานการณ์โควิดเหรียญเลยไม่มีออกจำหน่าย ไม่มีการแข่งขัน ไม่มีการมอบเหรียญรางวัลนะคะ เขาทำเฉพาะ กีฬาภายในนะคะกีฬาภายในของกรมนะคะแจกเฉพาะ บุคลากร ในหน่วยงานค่ะ ไม่แต่บุคลากรในหน่วยงานเขาคือเขามีเยอะอะค่ะเขาได้ทุกปีทุกปีเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้เหมือนกับเราที่เราอยู่ข้างนอกเราชื่นชมเหรียญของเขาเราอยากได้ ของ บุคลากรของเขาเห็นเขาก็คงจะเขามีเยอะค่ะเขาก็มาแบ่งปันป้านาถนะคะ นี่อีกเหรียญหนึ่งอันนี้จะเป็นเหรียญอันนี้ของภายในกระสาบค่ะอันนี้เฉพาะ โรงกษาปณ์ค่ะโรงผลิตเหรียญนะคะโรงกษาปณ์รังสิตเท่านั้นนะคะอันนี้ค่ะ ค่ะ จะเขียนว่า กระสาบเกมค่ะครั้งที่10ค่ะ กระสาบเกมครั้งที่10 24 ธันวา 2558ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงค่ะทองแดงแต่สีเขา ค่ะทองแดงอะค่ะคล้ำละ สีเขาที่ทองแดงชุบเขาก็จะแบบจะเหมือนจะลางๆไปแล้วค่ะ เนื้อในเขาเป็นทองแดงค่ะเป็นทองแดง มีสมาชิกของป้านาถหลายท่านเลยนะคะที่ให้ป้านาถหาปี2ปีสุดท้ายที่ไม่มีการแข่งขันกีฬา เขาสะสมทุกปีอะค่ะตั้งแต่ปีเริ่มต้นการแข่งขันอันนี้เพิ่งจะปีที่10เองนะคะเนี่ยค่ะครั้งที่10ก็เป็นเหรียญที่10เหรียญอื่นๆเขาก็มี10 11น่าจะมี12 13อะค่ะ ที่ไม่มีการแข่งขันครั้งที่12 13ครั้งที่12ไม่มี11มีนะคะปี59รู้จะมี เหรียญทองป้านาจำไม่ได้ว่าเคยจำหน่ายน่าจะ600 บาทมั้งคะเหรียญนึงค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะเนี่ยค่ะ เขามีคุณค่า ในตัวเขาเองอะค่ะ แข่งขันกีฬาภายในแต่เหรียญเขาออกมาแบบค่ะสวยมาก สวยสวยจนอยากเป็นเจ้าของเลยค่ะอยากครอบครองอะค่ะ ป้านาจะแพ็คใส่ถุงไว้ไม่กล้าสัมผัสหน้าเหรียญนะคะผิวเขาจะอยู่เดิมๆจะไม่เสียถ้าเราไปสัมผัสโดนเหงื่อเราค่ะเหงื่อผิวเราจะมีไขมันใช่ไหมคะพอไปโดนหน้าเหรียญนะคะไขมันก็จะไปเกาะเหรียญเหรียญเขาจะเป็นคราบค่ะ อย่างนี้อันนี้ที่ป้านาได้มานี่ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะคะไม่ได้สัมผัสถูก ผิวเลยผิวจะอยู่เดิมๆป้านาจะมีอยู่ ประมาณ หลายเหรียญอยู่ค่ะรุ่นนี้ บอกเลยว่านักกีฬาทั้งทีมค่ะกีฬาฟุตบอลนะคะ นักกีฬาฟุตบอล ได้เหรียญทองคือทั้งทีม กี่เหรียญก็คิดเอา นะคะ เนี่ยค่ะ ธนารักษ์เกมค่ะอันนี้นะคะของกรมธนารักษ์ค่ะกีฬาภายในของกรมค่ะกรมธนารักษ์ ป้านาก็ไม่มีอะไรจะพูดจะคุยนะคะก็ป้านา มีการอัปเดตหน้าร้านให้รับชมทุกวันนะคะทุกครั้งที่ป้านาออกตลาด ทุกครั้งที่ป้านาถออกตลาดป้านาถก็จะอัปเดตหน้าร้านให้ทุกท่านได้รับชมนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยป้านาถก็ นำให้ชมเหรียญกีฬาแล้วก็ หน้าร้านนะคะ มีอะไรใหม่บ้าง ค่ะ วันนี้ป้านาถอยู่หน้าตลาดนัดหน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลอง1ค่ะ
เต็มที่เต็มที่ หายหน้าหายตาเลย หยุดยาวเหรอขยันมานะมาช่วยเขาหน่อย
25 สตางค์25 สตางค์ทองเหลืองค่ะเนี่ยค่ะ25 สตางค์ทองเหลือง25 สตางค์ทองเหลือง ก็น่าจำหน่ายถุงละนะคะถุงอย่างถุงนี่เลยค่ะ400 เหรียญนะคะจำหน่าย200 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ25 สตางค์ทองเหลืองนะคะ1ถุงนะคะ400 เหรียญค่ะจำหน่ายอยู่ที่200 บาทค่ะ อันนี้นะคะ2 บาท UNC นะคะปี56 2456ค่ะป้านาถลดให้พิเศษเลยนะคะถุงละ400 บาทค่ะปกติขายอยู่600นะคะถุงละ400 บาทค่ะ UNC นะคะไม่ผ่านใช้นะคะ2556ค่ะ ไม่ผ่านใช้นะคะอันนี้2 บาทนะคะ2550ค่ะ 1,000 บาทนะคะ2 บาทนะคะ2551 2ถุงนี้ผ่านใช้นะคะ51กับ50นี่ผ่านใช้นะคะ56 UNC ค่ะ56ไม่ผ่านใช้ค่ะ 56 400นะคะ50 1,000นะคะ51 1,000นะคะ ค่ะ อัปเดตหน้าร้านนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตร10 บาท 10 บาทยกแหนบนะคะ
ผมรู้ มันก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้
เนี่ยค่ะ
เมื่อวานได้ข่าวว่าเปิดเยอะเลย
ฝีมือตลาดเขาดีก็อย่างนี้แหละ ตลาดเขาดี
อะไรแค่เที่ยงฝ่าได้10,000 กว่าแล้ว
อยู่ที่ตลาดค่ะตลาดเขาดี ค่ะนี่ค่ะอัปเดตหน้าร้านค่ะ
ร้านนี้ของดีเยอะ
ตลาด
นี้ของดีมาก
ใช่ เนี่ยค่ะ ก็น่าอัปเดตหน้าร้านให้ชมนะคะ10 บาทนะคะ10 บาทนิกเกิลกับ10 บาท2สีค่ะ61 วาระนะคะกับ47 วาระนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้านาถป้านาถขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ตลอดปีและตลอดไปนะคะ โชคดีเฮงเฮงนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ